เราขาดอย่างเดียวอ่ะ ผมขออนุญาตเสกแท่ง stick แท่งนึงนะ เพราะว่า
เปลี่ยนเป็น Survival Mode ดีกว่า
มันใช้ เซิร์ฟผมมันใช้ขวานไม้ตัดไม่ได้ เป็น World Edit นะ โอเคต้องใช้ทั้งสอง
ดีใจจริงเลยมาเจอบ้าน NPC
โอเค เยี่ยม โอเคครับได้แล้ว เราไปตัดไม้เตรียมตัวขยายบ้านต่อเลย
โอ้โห พื้นที่โล่งๆ
แล้วมันก็จะมืดแล้วปั๊บอย่าปรับเวลานะเว้ย ปล่อยไปอย่างเงี้ยเวลา
เออ
ปล่อยให้มืดไปเลย เพราะเราเอาชีวิตรอด มันก็จะมืดแล้วนะครับ ก็ต้องรีบตัดไม้หน่อย
เดี๋ยวเซฟก่อนเซฟ
หลังคาบ้านก็ไม่มีด้วย เอาไงดีวะ
โอ้โหความยากต่อชั้น
หลังคาไม่มีฝนก็ตก
มาพอกัน
เอาไม้ เอามาให้เยอะ เอามาให้เยอะๆเลย คืนนี้ก็ part นี้จะสร้างบ้านให้เสร็จ จะพยายามสร้างบ้านให้เสร็จนะครับ ก็ตี ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะ ก็ไม่ต้องเอาอะไรมาได้ไม้มา40อันนี้ก็
มืดจะมอง
คาดว่ายังไม่พอ
โอ้โห
ต้องเพิ่มกว่านี้ เอ๊ะ เราไม่มีไฟทอดรอบบ้านเลยว่ะ บ้านกูอยู่ไหน อ๋อ โอเค เยี่ยม เฮ้ย จะ โอเค มีเรา mark จุดไว้ก่อนว่านี่บ้านเราเดี๋ยวผมไม่
คุณโอมจะสร้างบ้านเองเลยเหรอ
โอเค เราไปกันต่อเลย ไม้เดี๋ยวมีแค่40อันนี่คาดว่ายังไม่น่าพอ
ไม่
ขอสัก ชุดหนึ่งครับ
ยังไง
อ้าว แล้วเอาไปไหนอะ
ฮะ
โอเค ต่อ
เน็ตหลุด
ตัดไม้ออกให้หมด
บ้านโอมแย่มาก
เอาให้ล้น เอาป่าให้ไม่เหลือต้นไม้เลยแต่เราตัดไม้เราไม่ปลูกไม้ทดแทนนะเนี่ย
เนี่ยต้องมาเขียนล็อกอินอะไรอีกแล้ว
จากเท่านี้ โอเคครับ6ชุดหนึ่งกับอีก8อันก็น่าจะ พอสร้างบ้านเสร็จ โอเค เรามาสร้างบ้านต่อเลยดีกว่า
เรารอล็อกอินดู
สำหรับกระจกนี่รู้สึกจะยังไม่มีนะ ตอนนี้ก็มืดแล้วด้วย ไม่รู้ว่าซอมบี้จะโผล่มาตอนไหน ต้องเอาของเก็บเข้าคลังไว้ตลอดเวลา
มันช้ามากเลย
ครับต้องเตรียมดาบไปด้วย ดาบก็ไม่มีด้วย โอ้ สุดยอดเลย มาทำบ้านต่อ ไม่พูดอะไรมากแล้ว เอ้ย ซอมบี้มันเข้ามาในบ้านทำไมวะ ว้าย ชิบหายแล้วไง เฮ้ย อาหารก็จะหมดแล้ว อ้าว แล้วประตูหายไปไหน อ๋อ ต่อ เดี๋ยวเราต้องรีบสร้างแล้วครับ ก่อนที่จะไม่ได้สร้าง เราปิดหลังคาก่อนดีกว่า
มันไม่ได้ล็อกอินนี่หว่า
หลังคาปิดหลังคา
มันดิ
ปิดหลังคาให้หมด เดี๋ยวซอมบี้แม่งกระตะกายเข้ามา เอ้ย ทำไม อะไรครับเนี่ย ตายเพราะซอมบี้หรืออะไรครับเนี่ย ทำไมกากอย่างนี้ครับ ตายเพราะซอมบี้เนี่ย คุณตักโดนซอมบี้ฆ่าตายเนี่ย
ฮะเขาโดนเหรอ
เอ้า ก็มัน เมื่อกี้มันขึ้นชื่อว่ามึงตายเพราะซอมบี้ไง
อ้าว
มึงหลุดวะเนี่ยโอเคต่อ
โอ้
แล้วปักไม่อัดเหรอ
คือความจริงเราก็อัดนะแต่ว่ามันเกิดปัญหาที่ว่า ชอบหลุดจากเซิร์ฟโอม
เฮ้ยซอมบี้เคาะประตูบ้านดาบกูไม่มีอีกนี่ครับนักรบซอมบี้ต้องอย่างนี้อย่างนี้เอาเลยเอาไงอะเอาไงรู้สึกว่าเราจะเอาประตูออกก่อนดีกว่าเพราะว่า เราเป็นบล็อกไม้กั้นไว้เลย ซอมบี้นี่วางประตูไว้ไม่รอดอยู่แล้ว บ้านเราเฮ้ยต้องไม่มืดดิถ้ามืดซอมบี้เกิดไม่ได้ไม่ได้ โอเคบ้านเราก็ อยู่ค่อนข้าง